สวัสดีค่ะ วันนี้ทนาย Tipwaree นะคะ จะมาพูดเรื่องอ่า Call center เนาะแก๊งมิจฉาชีพอะจริงๆอัดคลิปวิดีโอเสียงไว้อยู่ เอ้ยคลิปอ่าคลิปเสียงนะคะ ที่เขา call มาอ่าไว้อยู่เดี๋ยวครั้งหน้านะคะ จะมาจัดทำให้ทุกคนนะคะอ่าได้ฟังใหม่ ตอนนี้คืออ่าอีกเครื่องนึงเนี่ยยังไม่ว่างเนาะ ดังนั้นคือจะมาเล่าให้ฟังก่อน ก็จะมีแก๊ง Call center เนี่ยแบบเป็นคนจีนนี่แหละ เสียงเขาก็จะประมาณแบบจีนๆหน่อย แล้วเขาก็จะโทรมาบอกว่า อ่า เราอะ ชื่อนี้ใช่ไหม ไม่รู้ไปเอาชื่อกับเบอร์โทรมาจากไหนเนาะ แล้วก็ถูกนำชื่ออ่าจัดส่งพัสดุนะให้กับนายซานโฮแซ่โฮว่างั้นแล้วก็บอกว่าที่อยู่เนี่ยอยู่ที่ไหนกรุงปักกิ่งประเทศจีน เบอร์ผู้รับเนี่ยเบอร์หนึ่งสามเจ็ดหนึ่งสองเก้าสามเจ็ดเจ็ดแปดเก้าอะไรอย่างเงี้ย หมายเลขโทรศัพท์อ่าหมายเลขอ้างอิงกรมศุลกากรด้วยนะ มีแบบ ศูนย์ ศูนย์ เก้า แปด หก หก หนึ่ง เก้า หนึ่ง หก อะไรอย่างเงี้ย ในพัสดุมีอะไรบ้าง เขาก็จะบอกว่ามีพาสปอร์ตสิบเล่ม เอ ที เอ็ม แปดใบ ซุกซ่อนในเสื้อผ้า เขาก็จะให้เราติดต่อกับสภ.เมืองภูเก็ตค่ะ เขาก็จะบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะต่อสายให้กับสภ.เมืองภูเก็ตนะ แจ้งความไว้เป็นหลักฐานก่อน เพื่อที่จะได้แบบว่าเอาไว้ป้องกันตัวเรา เราจะได้ไม่ต้องอ่าเหมือนกับว่าถูกเอาชื่อนามสกุลอะไรเงี้ยไปใช้เนาะ แต่จริงๆแล้วทุกคนถ้าสมมุติว่าเป็นเรื่องประมาณนี้เราไปที่สภ.เองได้เลย แต่ทีนี้ถ้าอ้างถึงประมาณนี้ทุกคนคงรู้แล้วแหละว่าเป็นแก๊งคอ Call center ปลอมอืมทุกคนนะคะ ให้ทุกคนเนี่ยแบบรู้ไว้เลยว่าเนี่ยปลอม อะไรที่เราไม่ได้ทำ อะไรที่ไม่ได้เกิดขึ้นจริง อะไรที่ไม่ได้มีเอกสารที่จะส่งมาให้เราเนี่ย ให้ทุกคนนะคะ อย่าหลงเชื่อเป็นเด็ดขาด เพราะว่าหลังจากที่เขาส่งสายโทรศัพท์ของคุณเนี่ย ที่เขาโทรมานะคะ ให้กับสภ.สภ.เมืองภูเก็ต <laughs> ก็คือหมายถึงว่าให้กับสภ.อะไรต่างๆนานาที่เขากล่าวอ้างถึงเนี่ย เขาก็จะบอกว่าเออถ้าแบบไม่ให้ทำคดีเนี่ย ไม่ให้เป็นเรื่องเป็นราวเนี่ย คุณอ่ะโอนเงินมาให้กับตำรวจหรือ <laughs> คือคือไม่ใช่อ่ะไม่รู้นะว่าแบบ อ่าเขาก็จะพูดประมาณเนี่ย ให้โอนเงินมานะปิด อ่าอย่าให้มันเกิดเรื่องเกิดราวอะไรก็ ให้มันจบไปจบไปอะไรเงี้ย เรียกเงินหมื่นสองหมื่นสามหมื่นเดี๋ยวเป็นคดีอาญานะอะไรเงี้ย ทุกคนบางคนโดนเป็นแสน ไม่อยากให้ทุกคนต้องแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะเสียโง่ ไม่อยากให้ทุกคนโดนหลอก ดังนั้นคือถ้าหากมี เบอร์โทรแปลกๆโทรมาแล้วเรารับเนาะบอกว่าแบบเป็น จัดส่งของแล้วใช้ชื่อเรานั่นนี่ก็อย่าไปเชื่อนะคะ ฝากทุกคนไว้ด้วย แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย